สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกๆคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่แหลมกกอกนะคะ ตอนนี้คือ เอ่อกี่โมงแล้วก็ไม่รู้นะคะ น่าจะยังไม่ถึงหกโมง แต่ก็เกือบๆ วันนี้นะคะออกมา ที่ไร่แต่เช้า นี่ค่ะ มันมันมันเริ่มเริ่มออกแล้วนะ พอมาดูนะคะ ก็มีกำลังใจขึ้นมานิดนึง ที่นิดนึงนี่ก็เพราะว่า อ่าเพิ่งเห็นนะคะ ซีกซีกฝั่งนี้นี่เป็นซีกที่เราปลูกก่อน ก็จะเริ่มออกเยอะแล้ว ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือทำใจไว้แล้วละ เราปลูกช้านะคะ ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน อันนี้ก็คือเนี่ยค่ะ ออกบ้างไม่ออกบ้าง แต่ก็รอลุ้นตอนฝนตกนะคะ เผื่อเขาจะแตกขึ้นมาจากทางพื้น นี่แหละค่ะ ยูทูบเบอร์เกษตรกร พามาดูแต่ไร่แต่สวน อย่าเบื่อนะคะ เนี่ยค่ะ นั่นคือภูเหล็กไฟนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น เป็นแสงสีแดง ออกมาแต่เช้านี่ออกมาเอาปลาร้า ลืมปลาร้าไว้นะคะ ลืมปลาร้าไว้ที่สวน จริงๆก็ไม่ลืมแหละ เอามาไว้ประจำที่สวน ก็เลยออกมาเอานะคะ จะทำเมาะหน่อไม้ ว่าจะทำตั้งแต่เมื่อคืน แต่ดึกนะคะ มันค่อนข้างหลายขั้นตอน ทำ ห่อหมกหน่อไม้นั่นแหละค่ะ ภาษาผู้ไทยฮ้องว่าเมาะหน่อไม้ ก็เลยเห็นบรรยากาศยุ่งกระหลายนะคะนี่เห็นบรรยากาศก็เลยเอ็ดคลิปนะคะ ไม่ค่อยได้คลิปลงนะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะ จะไม่เบื่อเด้อ ดูไร่ดูสวนแม่แหลม <laughs> อายเหมือนกันนะคะ อายเหมือนกันที่ ถ่ายแต่แบบนี้เนาะ เออ ใครจะชอบดูนะคะ แต่ว่ามันเป็นความสุขของเรานะคะ สิ่งที่อยากสื่อให้ทุกคนเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ ความสุขของเรานะคะ ความสุขของเราที่เห็นสิ่งที่เราปลูก เจริญงอกงาม มันสำปะหลังนะคะ ถึงแม้จะออกไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ออก ให้เห็น เริ่มออกเยอะแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างดีใจอยู่ แล้วก็เปิดหน้ายางนะคะ มาเล่าวิถีชีวิต <laughs> ให้ฟังเปิดหน้ายางยังไม่เสร็จนะคะ วันนี้จะมาทำต่อ แต่ว่าวันนี้วันพระนะคะ วันพระใหญ่ แล้วก็จะไปทำบุญที่วัดก่อน จะทำห่อหมกหน่อไม้ไปวัดนะคะ วันนี้ แต่ขอทำคลิปนิดนึง เพราะว่าแม่แหลมไม่ค่อยมีคลิปลงอะค่ะ นี่ค่ะ บรร- บรรยากาศตอนเช้าๆ จะมองเห็นไกลๆ ทางนี้คือจะมืดๆนี่คือสะท้อนแสงนะคะเนาะ แสงพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นก็จะเป็นสีแบบนี้แหละ ถ้าไม่รีบกลับไปทำกับข้าวไปวัดนี่ อาจจะถ่าย จะนั่งรอถ่ายตอนพระอาทิตย์ขึ้นเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะคะ พระอาทิตย์นี่ เอ่อ เวลาเวลาเช้าแต่ว่าพระอาทิตย์จะสาย สองโมงสามโมงนี่เหมือนสิบโมงเลยนะคะสองโมงเช้านี่เหมือนสามโมงเช้าเลยนะ พอสิบโมงนี่เหมือนเที่ยงเลย เป็นบรรยากาศของเดือนพฤษภาคมทุกปีเนาะจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะพามาดูมันก่อน ก็จะเริ่มเห็น เขียวๆแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวไปทำบุญแล้วก็มาเปิดหน้ายางต่อหญ้าก็รก แต่ต้องเปิดหน้ายางก่อน ก็ถ้าถ้ามองถ้ามองไกลๆแบบนี้ก็เหมือนจะเกิดเยอะนะคะ แต่เวลาเดินเข้าไปดูอ่า เอาไม่เป็นไรค่ะทำอะไรไม่ได้แล้วได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นปลงแล้วนะคะปีนี้ เกี่ยวกับมันเพราะว่าปลูกช้า เราก็ทำสวนมันมาหลายปี ก็พอรู้นะคะพอรู้ว่า มันสำปะหลังนี่ถ้าเราปลูกช้าแล้วท่อนพันธุ์เราไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์ การเกิดก็ นั่นนะคะอย่างตรงนั้นนี่ก็ อ๋อห่างนะคะห่างห่างคือตายเยอะอยู่ เดี๋ยวเหลือละมันเหมือนกันนะคะเดี๋ยวก็เดี๋ยวมาตัด ตัดไว้แซม เอ่อ นี่นะคะ บรรยากาศตอนเช้า เดี๋ยวกลับแล้วล่ะค่ะกลับไป ทำกับข้าวไปวัดก่อนเอาบุญมาฝากทุกๆคนนะคะวันนี้ ก็ขอให้บุญกุศล ที่แม่แหลมทำนะคะทุกคนนะคะที่มาได้มารู้จักเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะได้รับ สิ่งดีๆด้วยกันได้รับบุญกุศลด้วยกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งไหน ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้มีความสุขมีความสุขค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงพอแล้วนะคะคนเรา รวยแค่ไหนถ้า มีโรคมีภัยนะคะมันก็ไม่น่าจะมีความสุขในชีวิต ไปละค่ะสวัสดีค่ะ